ที่หน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ไรเดอร์รับส่งอาหารไลน์แมนกว่า 100 คน ได้รวมตัวกันนำหนังสือเรียกร้อง มามอบให้กับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี เนื่องจากไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของค่าตอบแทนในการรับส่งอาหาร โดยในปัจจุบันได้ค่าตอบแทนรับส่งอาหาร รอบละ 17 บาท จากที่มีการตกลงกันที่ 17 บวก 4 บาท และถ้าช่วงที่มีฝนตกก็จะได้ค่าตอบแทนเพิ่มอีก 10 บาท รวมเป็น 27 บาท ซึ่งตอนนี้ไลน์แมนได้เปิดวิ่งในจังหวัดมาแล้ว 1 เดือน แต่กลับไม่มีค่าตอบแทนที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด จึงได้มีการรวมตัวกันมายื่นหนังสือเรียกร้องความเป็นธรรม โดยมีนายพาติโพบาทะผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นผู้รับหนังสือดังกล่าว โดยสำหรับข้อเรียกร้องของไรเดอร์ คือต้องการให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี ช่วยประสานงานติดต่อกับตัวแทนที่จะเจรจากับบริษัทได้ ต้องการค่าตอบแทนต่อรอบ เริ่มต้นที่ 30 บาท และบวกเพิ่มตามระยะทางตามความเหมาะสม ให้บริษัทพิจารณาเรื่องการจ่ายงานในระยะไกล ที่ไรเดอร์ห่างจากร้านเกิน 4 กิโลเมตร และบวกค่ารอบตามความเหมาะสม และขอให้ทางบริษัททำการประชาสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือป้ายประชาสัมพันธ์ และโค้ดส่วนลดต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้รับข้อมูลอย่างทั่วถึง ซึ่งทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรี ได้รับหนังสือข้อเรียกร้องขอความเป็นธรรม จากนั้นจะนำไปดำเนินการติดต่อเพื่อให้ความเป็นธรรมต่อไป